สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีอีกหนึ่งรถครอบครัวนะคะ มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า Isuzu Mu X นะคะ หนึ่งจุดเก้า ค่ะ Navigator นะคะ Push Start สอง ดับเบิลยู ดี นะคะ หรือว่าขับ สอง นั่นเองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ มาในราคาโปรโมชั่นนะคะ เพียง หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้หยกจะพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ตัวกระจังหน้าเป็นโครเมียมแบบสองชั้นนะคะ แล้วก็มีตัวโลโก้ Isuzu นะคะ ในส่วนของตัวไฟค่ะ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight ให้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้ได้เป็นตัวรถสีขาวนะคะ อีกหนึ่งรถ พี พี วี นะคะ ยอดนิยมเนาะ ในส่วนของตัวยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะคะ ดอกยางพร้อมใช้งานนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ขอบ สิบแปด แบบนี้เลยนะคะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็มือเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาถึงเลยเช่นเคยนะคะ ก็ได้เห็นสภาพเรียวๆกันแบบนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้มีเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ แล้วก็อ่ามีตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดให้ด้วยนะคะ auto stop มีให้นะคะ ทางด้านพวงมาลัยเป็น multifunction ค่ะ ตัวนี้ก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้ค่ะ แล้วก็มีตัว cruise control นะคะ ปรับความเร็วคงที่นั่นเองนะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็ตามชื่อเขาเลยนะคะ ตัวนี้มี Push Start ให้ด้วยนะคะอ่าตัวหน้าจอ Touch Screen ค่ะ มาพร้อมกับตัว Navigator ออกศูนย์แบบนี้นะคะ ทางด้านของตัวแอร์เป็นออโต้ค่ะ มาพร้อมกับตัวเกียร์ออโต้เช่นกันค่ะ ก็จะมีช่องให้อ่าวางของนะคะ ได้สองช่องแบบนี้เลยนะคะ รถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้ลูกค้าราคาน่ารักแบบนี้นะคะ หารถไว้ใช้งานหรือหารถไว้เที่ยวนะคะ มาที่นี่เลยนะคะ Baiyok Bestcar Auto นั่นเองนะคะ ภายในของเขาลูกค้าสะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ ไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็มีอ่าที่ชาร์จแบตให้นะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ รวมไปถึงมีจอกลางแบบนี้ให้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าออปชั่นครบๆเต็มๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัว Isuzu Mu X คันนี้นะคะ ลูกค้า ก็ตัวรถค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์นะคะ อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะอ่าด้านหลังมีตัว ชุดยางอะไหล่ให้ครบนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะคะ ก็ ฝาท้ายเขานะคะก็จะเป็น อ่านี่นะคะ ฝาท้ายเป็นแมนนวลนะคะ ก็ รถบ้านนะคะ ลูกค้าเจ็ดที่นั่งแบบนี้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ เพดานไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ก็สะอาดสะอ้านเช่นกันนะคะ ก็ลูกค้าท่านใดหารถครอบครัวราคาประหยัดไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะลูกค้า ได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลนะคะ นี่นะคะ ตัวภายในสะอาดสะอ้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะเขาอ่า เป็นเบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัวนะคะมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยนะคะ หรือว่าคันอื่นๆค่ะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ หรือนัดดูรถหน้างานได้เลยนะคะ โทรสายโดยตรงค่ะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร ศูนย์ หก ห้า ค่ะ ห้า สี่ เก้า ห้า สอง เก้า หก ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ